สวัสดีครับผมเจเด็ดครับวันนี้เราได้รับแจ้งมาทางเพจนะครับถึงกรณีนะครับมีพระเสพยาเสพติดนะครับได้พระทั้งหมด3รูปครับจับสึกแล้วก็1ใน3คนเนี่ยมีหมายจับนะครับซึ่งได้แจ้งให้ทราบในข้อของการจับกุมตัวแล้วก็สิทธิ์ในการปกป้องตัวเองนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยเราได้ขยายผลทำการจับกุมนะครับผู้ค้าก็ได้2คนครับเดี๋ยวจะขยายผลต่อว่าอะไรอย่างไรบ้าง
เอาของทิ้งเอาของทิ้งอยู่ใต้ถุน ขับรถวนไปฝั่งนู้น
อยู่ได้ครับ